สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ มีหมูหลายตัว สี่ห้าตัวสีชมพู พวกมันอยู่กันเป็นฝูงเป็นกลุ่ม แล้วก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่หมูหลายๆตัวมารวมตัวกัน เป็นหลายๆตัว แล้วก็จะมีคนมายกหมูไปตัวหนึ่ง ยกไปทั้งตัวเลย แล้วก็พาหมูตัวนี้ไปที่แห่งหนึ่ง โดยที่หารู้ไม่ว่า หมูตัวนั้นที่อยู่บนสายพาน ก็สงสัยว่าฉันจะไปไหนเนี่ย แล้วเมื่อไหลมาตามสายพานก็เจอเข้ากับเพื่อนร่วมชะตากรรมหมูที่โดน หันไปเสียแล้ว แล้วก็ได้มีหมูเฒ่าตัวหนึ่งกำลังพูดกับเหล่าประชาหมูอยู่ ว่าเราเราชาวหมูนั้นต้องลุกขึ้นต่อต้าน เพื่ออิสรภาพของชาวหมู ในค่ำคืนที่ดาวหมูสว่างสว่างจ้าในยามค่ำคืนนั้นคือสัญญาณ พูดยังไม่ทันจบหมูเฒ่าผู้นี้ก็ไปหวันเสียแล้ว ด้วยฝีมือของมนุษย์ผู้ดูแลฟาร์มหมูแห่งนี้ แล้วก็ลากซากหมูแก่ตัวนี้ไป โดยที่เหล่าหมูที่ ฟัง สมนิเทศนี้ก็ไม่ได้ใส่ใจ เหล่าประชาหมูนั้นทำเป็นไม่สนใจไม่รู้ร้อนรู้หนาวไม่ได้สนใจการตายของหมูเฒ่าผู้นั้น และเหล่าหมูหมูก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ และในคืนหนึ่งคืนที่ท้องฟ้ายามค่ำคืนส่องสว่างดวงดาวหมูนั้นส่องสว่างเจิดจ้า หลังจากคืนนั้นเองได้มีหมูตัวหนึ่งเกิดขึ้นมา หน้าผากมันมีสีเหลืองติดหน้าผากเหมือนดาวเลย และเขาก็ออกมาแค่ตัวเดียวเขาในที่นี้คือหมูตัวนั้นตัวเล็กนั่นแหละ เจ้าของฟาร์มเห็นว่าหมูตัวเมียตัวนี้นั้นออกลูกแค่ตัวเดียวนั้นไม่คุ้มค่าอาหารเลยจึง มับก็ให้ จึงลากไปพร้อมเสียงร้องโหยหวนของหมูตัวนั้น ส่วนหมูตัวเล็กนี้ ก็ได้จำฝังใจ หมูตัวนี้นั้นเพิ่งเกิดมาก็สงสัยมากเลยอะไรกันเกิดอะไรขึ้นและฉันคือใครและแม่ฉันไปไหนแล้ว เจ้าของฟาร์มก็ออกมาดูหมูตัวนี้แล้วคิดว่าอืมหมูตัวนี้นี่มี ลายแปลกดีน่าจะไปขึ้นโชว์ได้เงินเก็บไว้ดีกว่า แล้วหมูตัวนั้นก็เติบใหญ่ขึ้นมา โตขึ้นมานั่นแหละ เจ้าของฟาร์มก็ได้มาหิ้วเขาไป ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมานั้น ไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบสักเท่าไหร่ ชาวบ้านไม่ได้สนใจหมูแปลกตัวนี้เลย เจ้าของฟาร์มจึงตัดสินใจ ส่งมันขึ้นเขียงไปแล้วกัน ให้มันไหลไปตามสายพาน แล้วหมูตัวนี้ก็ได้เผชิญหน้ากับมัจจุราช ที่จะหั่นเนื้อหมูของมัน แต่ว่าเนื้อหมูตัวนี้นั้น แข็งยิ่งกว่าหิน แข็งยิ่งกว่าเหล็ก ก็แข็งพอๆกับเพชรเลย ทำให้มัจจุราชนั้นแตกเป็นสิ่งเสี่ยง แล้วหมูก็ไหลไปเรื่อยๆ ไหลต่อไป โดยที่เจ้าตัวก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วหมูตัวนี้ก็สังเกตเห็นว่าใต้เท้ามันมีรูอะไรเนี่ย แล้วก็ โดนย่างสดด้วยไฟที่พุ่งขึ้นมาสองรูนั้น โอ้ร้อนเหลือเกิน แต่ว่า คน เจ้าของฟาร์มก็ได้ออกมารอรับเนื้อหมูตัวนี้ สำหรับหมูหันย่าง แต่ก็ต้องตกใจที่หมูตัวนี้นั้นไม่เป็นอะไรเลย ทำให้เจ้าของฟาร์มสงสัย จึง หยิบปืนขึ้นมาเล็งไปที่หมูตัวนั้น พร้อมที่จะยิง แล้วก็ แล้วก็ยิงไป ปังปัง เพียงแต่ว่ากระสุนนั้นไม่ได้กระทบกระทายผิวของหมูตัวนี้เลย เด้งออก หมูตัวนี้ที่โดนยิงก็ได้กระโดดถีบด้วยสองตีนของมัน โดดถีบสองคู่ไปเลย เจ้าของฟาร์มก็เลยโดนตีนคู่ เตะสลบไปเลย หมูตัวนี้นั้นเพิ่งจะมารู้เมื่อโตขึ้นว่าแม่ของตนนั้นโดนเจ้าของฟาร์มสังหาร จึงล้างแค้นเอาตูดทับหน้ามันไป แล้วหมูตัวนี้ก็ออกมาจากโรงเชือดพร้อมกับระเบิดโรงเชือดทิ้งไปซะเละเทะไปเลย หมูได้ออกมาพร้อมเห็นว่ามีหมูตัวอื่นมาดูเขาเช่นกัน โอ้ นี่มัน เราหมูแสดงความยินดี โอ้ เรามีผู้ปลดปล่อยแล้ว อิสรภาพของเราหมูหมู อธิบดีท่านหนึ่งกำลังหัวเสียอย่างรุนแรงที่ตอนนี้ประสบปัญหาขาดแคลน เนื้อสุกร โดยเรื่องมีอยู่ว่า มีการปฏิวัติของหมู ถึงแม้เพื่อนร่วม ประเทศหลายๆคนอาจจะยินดี เพราะว่าเขาเป็นมุสลิมไม่กินหมู แต่ว่าธุรกิจ ทำให้ รายได้หดหาย ชาวบ้าน ไม่มีหมูกิน ถึงแม้มันจะเป็น เรื่องหมูหมูก็ตาม แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้นั้นย่ำแย่มาก จนเขาคิดว่า มันเกิดอะไรขึ้น มีผู้นำหมูหรือไงวะ เกิดอะไรขึ้น ได้ไง